อืม ก้อยขมพี่น้อง <laughs> ก้อยขม
ผม ลาบแมวลาบแมว
ก้อยปลาก้อยปลา
ลาบแมว
ก้อยปลาขมๆ
ขมหางขี่บีก็บ่มี
ขี้บ่มีเนาะ
เอาขี้มาล็อกกี้
ใครแต่มีมะละเว้ย
ใส่ขี้หมา
ของแซ่บ
เขี่ยวล็อกกี้จะว่าแสบกลัวไปจาก
มะละ
มาเจอกับบ่าว
อืมข้าวคั่วลงไปบัดนี้เนาะ
อืม
ก้อยปลาพี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง อ๋อโถ่
บ่เคยกินกันควงละก้อยปลา
จักแล้วเนาะ <laughs> ก้อยปลานิลเนาะนี่เนาะ
เสียเนาะอีหนึ่งเนาะโอ้ตายละ
ปลานิล
มันบ่เอาอันนั้นให้เอามาใส่ได้ไหมอันนั้น
น้ำเย็นกันนะเฮ้ย
กำลังกำลังกำลัง
เอานะเอาแบบ
น้ำซุปเรากำลังสิมาใส่
อันนั้น
เป็นก้อยเลย คั่วลงไปหัวหอมเสริม จัดไป
วันนี้
อืมน้ำซุปเรากำลังมาแล้ว
ไป เบิ่งโลกกว้าง
ดูคอ
อ่าต่อ เสริมเอา สะระแหน่
โอ้ยอย่าว่าไทยเทวรากับผมนี่
ผักเสริม ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นสะระแหน่เนาะ
สวรรณเขตห้าสิบสี่คน
บอกเพิ่นรู้นี่มาละ บ้านเอิ้นมักสะไหลเนาะ ตอนนี้กำลังเตรียมเมนู กำลังสิจัด
อะไรเฮ้ยตั้ง
มาพี่น้องมาแซ่บๆ
ตั้งมีไหมตั้งมีไหม ตั้งนี่ก็ เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
พอน้ำซุปมา เออเอาน้ำใส่อีก มันเหนียวพอแล้วเนาะ
โอ้กระเดาหอกบ่ยุบ
ลวกแล้วนะเฮ้ย นั่นนี่เฮ้ย
เผาเอาเลยนะ
โอ้ยใครอยากกินเผามันคลำ
กระเดา
น้ำดิบบ่ได้ปวด
เอาแบบเร่งรัด
หมูหางหมูหางเขาบอกคลำนี่
บ่
น้ำดิบ
ไอ้เมียเขาแค่นั้นเป็นผู้บ่าววัยรุ่นเขาบ่ให้กินได้เครื่องเผา อันประเภทหน่อไม้เผาบ่ผักเผา
เผาโลนะมักสไลมักสไล
โอ้แห้งคักหน่อไม้ฮะ
กันยอดปี
ไม้กระสะเนาะ อืมน้ำต้มหัวปลานั่นเนาะ
เอาหน่อไม้ โอ้ใส่แต่ผักหอม
นี่ ราดลงไปน้ำซุปเนาะ
บ้ากระมัง
อืม คนให้เข้ากันบัดนี้
อืมอืม จังไหนคอมเมนต์บอกว่ามือบ่ได้ล้างนะจังไหน
บ่ได้เว้น
บ่แล้วบ่ได้
บ่ได้วุ่นพวกนี้ฮะ
เฮาสะอาดเฮาล้างมือเรียบร้อย ผักหอมลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยให้เสริมเลย
ชิมมันก่อนละ
อืมชิมมึง อืม
ไม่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  ยังติว
ชิมเลย
มาละบ่ต้องซิมพวกนี้บ่มักซิม
ใส่เกลือหน่อยหนึ่งบ่
บ่ว่าอย่าไปใส่เกลือเด้
ฮะ ถ้าบ่ใส่เลยพอดีแล้ว
หอยหอมลงไป
มีแต่เติม เอาแบบนั้น
อืม
พยายามจำเอาเองรสเกลือนะ
ลูกโดดเฮานะ
โดดลูกโดด
อืม
ใส่แล้วใส่ตัดขวาพี่พี่ยังพอ
สำเร็จบัดนี้
เอาลงมือได้บัดนี้
ยังไงรู้สึกว่ากระเพาะขึ้นเลย
เบิ่งซีมลงมือก่อน
มาเดี๋ยวเอาไม้ทางลง
จักตอนนะ
กินเบียร์แล้วเจ็บโลด
เนาะนี่ อือหือ คักๆๆอืม
หนีเด้อมาเด้อ
อื้อหือ
ติดตอบได้สู
เอาเรื่อยๆสิหาทองคำ
มามาเดี๋ยวสิ
อืม
พา
กินกินให้เบิ่ง
กินให้เบิ่ง
กินเบิ่งแหน่
เป็นไงอุบามิ
อืม
ผมตายบ่เอาเรื่องเนาะ มีกระเด้ามาอีก
อื้อหือ ลงมือได้พี่น้อง
บริวุฒ
อืม
ใส่เรา
ก้อยปลานิล เออน้ำต้มสุกๆนัวๆเนาะ
ปลาแพ้อีติวนี่ได้ กูจะติดต่อมึงโลดกู
มาเด้อมาเด้อ บ่เผ็ดบ่แซ่บ อือหือ ลูกโดดเข้าไป
บอกผมบอก นี่ออกได้ติ๋วหอนได้ นี่ บอกผมบอก อืม อืม
อืม
ของแท้ ว่าแต่แกตี หมวนมันโลดหมวนมันโลดครับใหญ่ๆจำเบะเข้าไปโลด
อืม
อืม อืมอืมนะ
อืม